ความคิดเห็นของชาวต่างชาติ เมื่อได้เห็น Thai bus food tour รถบัสนำเที่ยว พร้อมเสิร์ฟอาหารไทยรสเด็ดระดับมิชลิน คันแรกของเมืองไทย โดยภายในนะครับก็จะถูกออกแบบให้ทันสมัย กว้างขวาง สะดวกสบาย แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับ ทั้ง Wi-Fi USB Charger จอ LED ระบบ GPS และห้องน้ำที่สะอาดสะอ้าน ซึ่งรถบัส2ชั้นนี้นะครับก็จะแล่นผ่านย่านสำคัญต่างๆ ตั้งแต่หัวลำโพง วัดไตรมิตร ประตูเยาวราช โลหะปราสาท อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย พระบรมมหาราชวัง วัดอรุณ วัดโพธิ์ เสาชิงช้า ลานพระราชวังดุสิต ภูเขาทอง และป้อมมหากาฬนะครับ โดยจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 2 ชั่วโมง โดยจะมีไกด์ผู้เชี่ยวชาญคอยบรรยาย ให้ความรู้ตลอดการเดินทาง เริ่มต้นที่ความคิดเห็นแรกนะครับ ก็ได้บอกว่า คอนเซปต์เท่มาก ข้างในรถก็สวยมาก แต่ข้างนอกของกรุงเทพนั้นสวยกว่าอีก คอมเมนต์ถัดไป ช่างเป็นไอเดียที่แปลกใหม่ และเท่สำหรับร้านอาหารจริงๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันเคยไปกรุงเทพหลายครั้ง และไม่เคยเห็นหรือได้ยินเกี่ยวกับร้านอาหารนี้ ประเทศไทยไม่เคยหยุดทำให้ฉันประหลาดใจเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ก็ได้บอกไว้ว่า เป็นแนวคิดที่เจ๋งมาก ฉันคิดว่าการเสิร์ฟอาหารรสเลิศในวิธีที่แปลกใหม่ และน่าสนใจเช่นนี้ในสหรัฐนั้น จะมีราคาเท่าไหร่ และความคิดแรกของฉันก็คือ ช่างคุ้มค่าจริงๆ ความคิดเห็นถัดมา ช่างเป็นแนวคิดที่น่าสนใจ ฉันคิดว่ามันจะเป็นธุรกิจที่ประสบผลสำเร็จในอเมริกา แต่อาจจะมีกฎระเบียบของรัฐบาลที่มากเกินไป และค่าแรงจะทำให้ราคาตั๋วสูงขึ้น ถ้าเทียบกับประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเมื่อพวกเขามาถึงไชน่าทาวน์ พวกเขาเห็นตัวเองกินอาหารข้างทาง และมองย้อนกลับไปที่รถบัส คอมเมนต์ถัดไป โอ้ คำพูดของฉัน มันวิเศษมาก เป็นแนวคิดอะไร มันทำให้ผมนึกถึงการนั่งรถไฟชมวิวผ่านระบบรางของสหรัฐอเมริกา และแคนาดาตอนบน รถทานอาหารที่มีหน้าต่างบานใหญ่ วัดก็สวยเหมือนกัน ไม่เคยมีช่วงเวลาที่น่าเบื่อ คอมเมนต์ถัดมานะครับ มันเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน มันดีมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ ก็ได้บอกว่า หรูมาก บางทีฉันควรขอให้น้องชายพาฉันไปเที่ยวร้านอาหารนี้ ในครั้งต่อไปที่ฉันไปเยี่ยมเขาที่กรุงเทพ ความคิดเห็นของท่านนี้นะครับ ก็ได้บอกเอาไว้ว่า ด้วยเงินสดก้อนโต คุณสามารถทานอาหารรอบกรุงเทพได้ ในร้านอาหารที่แปลกตาและแปลกใหม่ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ สวัสดีทุกคน ฉันสนุกกับการเดินทาง ฉันจะไปที่นั่นในเดือนหน้า และฉันจะเพิ่มสิ่งนี้ลงในรายการท่องเที่ยวของฉันอย่างแน่นอน คอมเมนต์สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ฉันชอบบรรยากาศบนรถบัส และใช่ เป็นการดีที่ได้เห็นส่วนสำคัญของเมือง